Is a bitch, but I bet I get that bitch wet. We, we've been going hard for too long. Can't get enough of the shoe on. Really.
ฮัลโหลโอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับสู่รายการ เจ อาร์ Cast Gaming นะครับผมก็อยู่กับผมจอมล็อกเจ้าเก่าคนเดิมนะครับก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนลง mod เกม gta San Andreas กันนะครับผมซึ่ง mod ที่ผมจะมาสอนลงกันในคลิปนี้ก็เป็น mod ที่มีชื่อว่า mod บอกตำแหน่งตำรวจนะครับผมซึ่งสรรพคุณของ mod ตัวนี้ก็ตามชื่อเลยแหละก็ไม่น่าจะต้องอธิบายอะไรมากนะครับผมก็คือเราจะสามารถรู้ตำแหน่งต่างๆของตำรวจได้นะครับผมก็คือตำแหน่งของตำรวจเนี่ยจะขึ้นมาอยู่บนเรดาร์ map นะครับผมซึ่งเวลาตอนติดดาวอย่างเงี้ยไอ้ mod ตัวนี้ก็น่าจะช่วยนะครับผมพอเรารู้ตำแหน่งตำรวจแล้วเนี่ยตรงไหนที่มีตำรวจเราก็ไม่ไปก็จะทำให้เราหนีดาวได้น่าจะง่ายขึ้นนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับสรรพคุณของ mod โอเคสอนลงกันเลยดีกว่านะครับผมก็โอเคนะครับผมก็เริ่มจากสิ่งที่เราต้องเตรียมกันก่อนเลยนะครับผมก็อย่างแรกนะครับผมก็คือนี่นะครับผมตัวเกม gta San Andreas นะครับผมก็ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถโหลดได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะฮะก็มีให้ทั้งแบบตัวเกม Lib แล้วก็ตัวเกม No Lib นะครับผมนะก็ตามนี้แหละเนาะซึ่งความแตกต่างระหว่างสองแบบนี้ผมก็พิมพ์บอกไว้แล้วนะครับผมคุณผู้ชมก็อ่านแล้วก็ตัดสินใจเอาละกันนะครับผมว่าจะโหลดแบบไหนเนาะโอเคนะครับผมส่วนต่อมาที่เราต้องมีเช่นเดียวกันเลยก็คือนี่นะครับผมไฟล์ mod นะฮะก็สามารถโหลดได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมขนาดไฟล์ แปดหนึ่งแปด เค บี เท่านั้นนะครับผมก็ดาวน์โหลดแป๊บเดียวเนาะขนาดไฟล์เล็กเนาะก็โอเคเมื่อดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บก็จะได้ไฟล์ที่มีชื่อว่า gta San Andreas ขีด mod บอกตำแหน่งตำรวจขีด upload by จอมล็อก เจ อาร์ ซี จี จุด อี เอ็กซ์ อี นะครับผมก็ในเมื่อมันเป็นไฟล์จุด exe ก็ให้เราทำการดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ขึ้นมาเลยนะครับผมก็จะปรากฏหน้าต่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับผมก็แน่นอนครับผมก็ให้เราทำการกดปุ่ม browse นะฮะเสร็จแล้วก็ browse ไปที่ directory เกมของคุณผู้ชมนะฮะก็ของคุณผู้ชมอยู่ที่ไหนก็ browse ไปที่นั่นนะฮะก็โอเคขอนอกเรื่องกันสักครู่นะครับผมก็ขอแนะนำนะฮะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่มีตัวเกม gta San Andreas ที่แบบลง mod ไว้อยู่แล้วนะครับผมก็ก่อนลง mod ผมก็ขอแนะนำนะครับผมให้คุณผู้ชมทำการ Copy ตัวเกมก่อนลง mod นะครับผมเสร็จแล้วก็เอาไปเพสในโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยนะครับผมก็การทำวิธีนี้ช่วยอะไรบางคนอาจจะมีคำถามใช่ไหมครับก็ในกรณีที่คุณลง mod ของผมหรือของใครไปนะครับผมแล้วตัวเกมมีปัญหา นะครับ เราก็จะมีตัวเกมสำรองเอาไว้เล่นนะครับผมในกรณีนี้ก็จะช่วย save ได้ออยู่นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าถ้าแบบทำก็ก็ดีนะครับผมโอเค เริ่มพูดวกไปวนมาแล้วนะครับผมก็ในเมื่อเรา browse เสร็จปุ๊บก็ให้เราทำการกดปุ่มโอเคได้เลยนะครับผมเสร็จแล้วก็ทำการกดปุ่ม install ได้เลยนะครับผมก็กดไปจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับก็ให้เราทำการกดปุ่ม yes to all ได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อติดตั้ง mod เสร็จปุ๊บมันก็จะหายไปอย่าง auto เลยนะครับผมก็แค่นี้แหละครับผมขั้นตอนการลง mod บอกตำแหน่งตำรวจนะครับผมก็ง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะครับก็โอเคนะครับผมส่วนหน้าตาของ mod จะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับก็โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมทุกท่านเข้ามาอยู่กันในเกม gta San Andreas กันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมถ้าใครจะเป็นคนช่างสังเกตหน่อยก็จะเห็นนะครับผมว่าตรง map เนี่ยนะครับผมมันจะมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมยั้วเยี้ยไปยั้วเยี้ยมาหมดเลยนะครับผมซึ่งไอเจ้าสี่เหลี่ยมนั่นแหละครับผมที่เป็นตัวบอกตำแหน่งของตำรวจนะครับผมก็ถ้าเราไปตามที่เรดาร์มันบอกก็จะเจอกับตำรวจนะครับผมก็ถ้าไปเจอเอ่ออะไรแปลกๆก็ก็ไม่น่าจะใช่ mod นี้แล้วนะครับผมซึ่งไอ้ mod ตัวนี้มันก็จะบอกแค่ตำรวจที่อยู่ใกล้เคียงกับเรานะครับผมถ้ามันบอกตำรวจทุกจุดก็น่าจะแบบอือหือ map น่าจะรกน่าดูนะครับผมนะก็ณจุดจุดนี้ก็ถ้าคุณผู้ชมลง mod แล้วมันเป็นแบบนี้ก็คุณผู้ชมลง mod สำเร็จแล้วนะครับผมก็ณจุดจุดนี้เราก็เล่นได้ตามสบายเลยนะครับผม mod นี้ไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับผมลงมาก็เล่นได้เลยเนาะก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรให้แบบเฟี้ยวๆเงาะๆกันหน่อยละกันนะครับผมไหนๆก็นานๆทีเข้ามานะครับผมก็ขอขอขอฟาดตำรวจทีหนึ่งละกันนะครับผมสวัสดีครับ ตามมาสิครับ อ่ะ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  เล่นอะไรของกูวะเนี่ยนะครับอ่ะ อ้าวกำตุ๊ดโอ้โหไม่ตาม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 ไม่ควักปืนหน่อยเหรอฮะระบบฟิสิกส์พังไงฮะมึงเอาไงครับมึงเอาไงครับอืมหมวกกันน็อกก็ไม่ช่วยกันกระสุนเว้ยนะฮะยิงแม่งเลยสัตว์เอาไม่ตายไม่ตายโอ้โหโกงความตายอย่างนี้ใช้ไม่ได้ นะครับผมก็จะสังเกตนะครับผมว่าตอนที่เราติดดาวนะครับผมก็จะสังเกตได้ถึงพลังงานบางอย่างว่าแมปมันกระพริบเป็นสีน้ำเงินสีแดงสีขาวอะไรเนี่ยนะครับผมก็แสดงว่าเราโดนตำรวจไล่ล่าอยู่ซึ่งจะบอกทำไมก็ไม่รู้นะครับผมถ้าคุณผู้ชมสังเกตได้ก็ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ณจุดจุดนี้เราโดนสามดาวอยู่เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตใช้สูตรละกันนะครับผมเพื่อไม่ให้มันเละเทะตุ้มเป๊ะไปกว่านี้นะครับผม ก็ใช้สูตรสักครู่ โอเค รอดดาวแล้ว เอากำเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 มึงเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวฮอทับกูเหรอ ฮัลโหล เอากำซะงั้น คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ตายโคตรอนาถมากเลยนะครับผมก็น่าจะเอาไปอวดเพื่อนกันได้นะครับผมนะก็โอเคก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับผมสำหรับ mod mod นี้เนาะก็เจอบั๊กเมื่อกี้ไปปุ๊บก็ทำอะไรต่อไม่ถูกเลยนะครับผมก็ทวนกันอีกครั้งละกันนะครับผมก็ mod mod นี้ไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับผมก็คือลงมาแล้วเข้าเกมถ้ามันมีเรดงเรดาร์แบบยัวเยี้ยไปยัวเยี้ยมาอย่างที่คุณเห็นนี้ก็คือคุณลง mod สำเร็จแล้วนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็ถ้าใครเบื่อ mod หรืออยากลบ mod อย่างนี้ก็แนะนำให้ลบตัวเกมไปเลยนะครับผมก็ถึงบอกไงตอนแรกให้ backup ตัวเกมเก็บไว้นะครับผมก็สำหรับ mod นี้ก็มีเท่านี้ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบกันแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ชอบคลิปก็ รบกวนปิดคลิปไปได้เลยนะครับผมแค่เข้ามาดูผมก็ดีใจแล้วแหละนะครับผมไม่ว่าอะไรมากเนาะก็ขอลากันไปเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครอยากได้ mod อะไรคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมโอเคก็ เจ อาร์ Cast Gaming สวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Never to be seen again. Lick my lips as you walked away. There's nothing left except an empty space. Disappear without a trace. Your memory leaves a dead.